สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันอังคารที่ สิบห้า กันยายนค่ะ
ค่ะมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ นายสมศักดิ์ ปริสุทโธ เหมทานนท์ว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เข้าพบนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะและเตรียมสารงานต่อ ยืนยันตั้งใจทำงานเต็มความสามารถ และบริหารตามยุทธศาสตร์จังหวัดค่ะ
นายสมศักดิ์ ปริสุทโธ เหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคนใหม่พร้อมคณะได้เดินทางเข้าพบนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีที่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี พร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวทางการบริหารและยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดจันทบุรีหลังจากคณะรัฐมนตรีได้มีมติแต่งตั้งให้นายสมศักดิ์ ปริสุทโธ เหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังโยกย้ายเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคนใหม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เป็นผู้ว่าจันทบุรีให้ให้แก้สองข้อให้ผ่าน ผลไม้ราคาดีไม่มีน้ำท่วม
โดยโยกย้ายนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
ยาก เอ่อก็ ปีที่ ช่วงที่ผมอยู่ช่วงสอง
นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ให้ข้อเสนอแนะแนวทางการบริหารตามยุทธศาสตร์ทั้งสี่ด้านได้แก่ผลไม้การท่องเที่ยวการค้าชายแดน
เนียงลำไย เนี่ย
และอัญมณี
นะมาปิดไว้เพื่อให้น้ำเนี่ยมันปริ่มตลิ่งตลอดทางตลอดเวลา
โดยมุ่งเน้นการสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำคัญทางการเกษตรภาครัฐต้องเร่งการกระจายผลไม้ทั้งในและต่างประเทศ
พอทุบปุ๊บน้ำมันก็ไหลลงพอไหลลงเนี่ย ฝนตกแถวขนส่งแถวลงหน้าโรงพยาบาล
ส่วนปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดจันทบุรีถือเป็นปัญหาใหญ่ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
ห้าสิบเซน
และคอยขุดลอกคูคลองให้น้ำไหลได้อย่างรวดเร็ว
นี่ฝนตกไม่กี่ท่วมเลย นะแล้วก็ขุด
แก้ปัญหาน้ำท่วมทางและเขตเศรษฐกิจในจังหวัดจันทบุรีโดยนายสมศักดิ์
ท่านไม่
ปริสุทโธ เหมทานนท์ว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคนใหม่ได้รับฟังคำแนะนำและเตรียมสารงานต่อเพื่อให้การบริหารราชการในจังหวัดจันทบุรีเป็นไปด้วยความคล่องตัวและมีความรวดเร็ว
ทุ่มก็ได้ ทานข้าว ผู้สื่อข่าวทั้งหมด ที่นิวเทเวลลอดจะได้น้ำท่วมรายงานก็เห็นท่านว่า หัวใจมันอยู่ที่ทุ่งนาเฉย
สำหรับประวัตินายสมศักดิ์ ปริสุทโธ เหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคนใหม่ลำดับที่ สี่สิบเอ็ด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี สำเร็จการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงและปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์จากสถาบันบัณฑิตพระบริหารศาสตร์หรือนิด้าเริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในตำแหน่งปลัดอำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อนไปเป็นปลัดอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู ปลัดอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ปลัดอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช และระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รับราชการในจังหวัดจันทบุรี เป็นปลัดอำเภอท่าใหม่ มะขาม สอยดาว และอำเภอเมืองจันทบุรีก่อนขึ้นเป็นนายอำเภอครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นนายอำเภอท่าแพจังหวัดสตูล สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นนายอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นนายอำเภอเมืองพะเยา จากนั้นเป็นนายอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นปลัดจังหวัดปทุมธานี สอง พันห้าร้อยห้าสิบ เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดครั้งแรกที่จังหวัดราชบุรี ก่อนย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง และในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ลำดับที่ สี่สิบเอ็ด
ก็ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้กลับมาจันทบุรีครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยอยู่ที่นี่มาแปดปี นะครับ ครั้งสุดท้ายก็เป็นปลัด อาวุโสที่อำเภอเมืองจันทบุรีเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดก็อยู่แต่ปีสามสิบถึงปีสามสิบแปด ก็ขอย้ายมาจันทบุรีหลายครั้งครับตั้งแต่ตำแหน่งในอำเภอก็ไม่ได้มา ตำแหน่งรองผู้ว่าก็ไม่ได้มา ก็ได้มาในปีสุดท้ายแต่ก็จะทำงานเต็มที่ถึงแม้จะเหลือปีเดียวก็แล้วแต่ พอเกษียณเสร็จแล้วผมก็อยู่ที่จันทบุรีนี่แหละครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่า สามารถนะครับที่ได้กรุณาให้คำแนะนำแล้วก็ ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการที่จะสารงานต่อ ก็คงจะช่วยกันสานต่อ ซึ่งการทำงานก็ต้องทำงานร่วมกันนะครับผมไม่สามารถที่ทำงานคนเดียวได้ ก็ต้องถ้าได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการทุกส่วน ภาคเอกชนนะครับทั้งท้องที่ท้องถิ่นและส่วนกลางที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็สื่อมวลชนทุกส่วนด้วยนะครับ เราก็ได้ ช่วยกันทำงานให้มันไหลลื่นสะดวกยิ่งขึ้น นะครับปัญหาต่างๆที่จะต้องสานต่อผมก็ได้รับไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลไม้ เรื่องของ น้ำท่วมน้ำแล้งต่างๆนะครับของจันทบุรีนะครับซึ่งมันก็ มีทิศทางแนวทางในการแก้ไขที่มันใกล้จะ บรรลุผลอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาประสบการณ์ที่ผ่านมามาเป็นแนวทางในการที่จะ ช่วยกันทำงานต่อไปนะครับ
การประสานความร่วมมือในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสารงานต่อของนายสมศักดิ์ ปริสุทโธเหมทานนท์ว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีในการขับเคลื่อนจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาวนนท์ผลอเนกถ่ายภาพทวีประยศสารทีมข่าว CTV รายงาน